ผ่านมาแล้ว
ดูเขินนะครับน้องฝนครับ
ผ่านมาแล้วค่ะ
อืมนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยน้องฝนก็อย่างที่บอกไว้ว่าก็คืออัลบั้มที่แล้วมาถึงอัลบั้มนี้ห่างกันประมาณสามปี พอกลับมาร้องอีกครั้งหรือว่ากลับมาทำงานเพลงอีกครั้งนี่มันมีความรู้สึกแปลกๆบ้างไหมมีอะไรใหม่ๆบ้างไหม
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยอะค่ะ คือฝนจะโชคดีว่าอัลบั้มแต่ละอัลบั้ม
อืม
ครับ
จะได้เปลี่ยนทีมงานทำเพลงไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
คือจะได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปฝนว่าเพลงอาจจะดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ
อืม
ก็คือเนื้อหาของเพลงมันก็จะลงลึกมากขึ้น
อืม
คือไม่ใช่แค่เหงากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเศร้าก็จะเศร้าเจ็บปวดมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เศร้าเลย
อืม
และในเรื่องเรื่องของ sound ดนตรีด้วยค่ะก็คือเป็น
ครับ
sound ดนตรีที่ใช้ดนตรีสด
ครับ
มากขึ้นด้วย คือ band จะเล่นง่ายอะค่ะเอาไปเล่นร้องได้ง่าย
อืม
ครับผมอ๋อตามผับเดี๋ยวก็จะได้ยินนะฮะ
ขึ้น
อืม
แล้วก็เออบอกแล้วเป็นอัลบั้มที่สามนะครับเพราะฉะนั้นเออส่วนร่วมอะมีมากน้อยแค่ไหนครับในอัลบั้มนี้
ก็มีตั้งแต่เริ่มเลยอะค่ะ อย่างที่บอกว่าเพลงแต่ละเพลงทั้งสิบเพลงอะค่ะ
ครับ
ก็มาจากตัวฝนเองอะนะคะ ที่เขียนบันทึกเอาไว้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลือกเรื่องที่น่าสนใจให้พี่โปรดิวเซอร์แต่งเป็นเพลงอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์การร้อง ก็คือดีไซน์เองทั้งอัลบั้มเลยค่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าพี่ๆเขาน่ารักอะค่ะ
ครับผม
พี่ทีมงานนี้คือมีอะไรที่เราแบบไม่สบายใจไม่สะดวกใจเราก็บอกเขาได้ คุยกันได้ว่าหนูอยากทำตรงนี้เองนะอะไรเงี้ยเขาก็เปิดโอกาสให้ค่ะ
อืม
อืมโอเคอ่ะ
ครับ ก็ <laughs> ดีครับนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เห็นนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นแล้วนะครับ ก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงไม่ใช่เรื่องนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ เพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาของเพลง แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเป็นยังไงบ้าง
ก็เพลงไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะ เป็นเพลงที่ครั้งแรกที่ได้ยินจังหวะเนี่ยฝนก็จะชอบละ เพราะว่ามันเป็นเพลงช้านะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เนิบนาบ คือมันมีจังหวะดังนั้นมันฟังแล้วมันจะขยับตามได้อะค่ะ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ชอบชื่อเพลง
ครับ
ไม่ใช่เรื่องนั้น เพราะมันจะมี question มีคำถามต่อมาเรื่อยๆว่า คือไปร้องเพลงที่ไหนเนี่ย น้องๆจะชอบแซว อ้าวแล้วมันเรื่องไหนอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝนก็จะก็เรื่องนั้นแหละค่ะ
อืม
<laughs> ก็คือชอบเนื้อเพลงด้วยอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ได้มีโอกาสเล่น เอ็ม วี เองค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกที่แบบได้เล่นเส้นเรื่องอะค่ะ
อืม
คือ
อืม
ครับ
acting
ส่วนใหญ่จะ
พี่
อ่า
เล่น
พี่ขำอะไรคะพี่พี่นึกนึกแล้วขำอะไรคะ
เปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ขำ ไม่ผมผมผมเป็นคนมีความสุขอะครับผมจะยิ้มตลอดอะครับ
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
ก็คือได้เล่นเส้นเรื่องเองอะค่ะแล้วแบบที่ผ่านมาอย่างอัลบั้มก่อนเนี่ยค่ะก็จะเป็นแนวแบบเส้นร้องแล้วก็มีกราฟิก
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ข้างหลังมากกว่าค่ะ แต่ครั้งนี้ได้เล่นเส้นเรื่องเองก็
เป็นไงครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเล่นละครแบบจริงๆจังๆอะนะคะ
ครับ
ครับ
แต่เห็นพี่ๆเขาบอกว่า เออออกมาก็ acting ใช้ได้ค่ะ ก็รอดตัวไป
อ่า
แล้วก็พอเห็นตัวเองแล้วยังรู้สึกยังไงครับ
ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ
<laughs> โอเค
อืม นะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเพลงนี้มาฝากกันนะครับ นั่นก็คือไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดู acting ของน้องฝนพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็ช่วงหน้าครับ น้องฝนก็จะมาร้องเพลงให้เราฟังกันแบบสดๆด้วย
ค่ะ
นะครับ ติดตามครับ
มันไม่มี เธอโอเคไหม ขาดเหลืออะไร หรือเปล่า ฉันแค่ได้ยินข่าว ไม่แน่ใจเลยโทร มาหา ฉันห่วงเหลือเกินแค่ห่วงเท่านั้นไม่เคยต้องการให้เธอหนักใจ ไม่ใช่เรื่องนั้นอ๋อมันไม่มี เรื่องนั้นไม่ใช่ฉันต้องการกลับไป ไม่ใช่เรื่องนั้นว่าอ๋อเธอเข้าใจ ไหม จะคิดว่าวุ่นวายถ้าเธอไม่พอใจก็โทษที ฉันจำได้ทุกอย่าง เรื่องของเราจบไป นานแล้ว ฉันห่วงเหลือเกินแค่ห่วงเท่านั้นไม่เคยต้องการให้เธอหนักใจ ไม่ใช่เรื่องนั้นอ๋อมันไม่มี เรื่องนั้นไม่ใช่ฉันต้องการกลับไป ไม่ใช่เรื่องนั้นว่าอ๋อเธอเข้าใจ ไหม ถ้าคิดว่าวุ่นวาย ถ้าเธอไม่พอใจก็โทษที ขอเท่านั้น แค่บอกว่าเธอไม่เป็นไรก็จะวางสายไม่รบกวน ไม่ใช่เรื่องนั้นว่า มันไม่มี เรื่องนั้นไม่ใช่ฉันต้องการกลับไป ไม่ใช่เรื่องนั้นว่าอ๋อเธอเข้าใจ ไหม จะคิดว่าวุ่นวายถ้าเธอไม่พอใจก็โทษที ไม่ใช่เรื่องนั้นว่าอ๋อมันไม่มี เรื่องนั้นไม่ใช่ฉันต้องการกลับไป ไม่ใช่เรื่องนั้นว่าอ๋อเธอเข้าใจ ไหม จะคิดว่าวุ่นวายถ้าเธอไม่พอใจก็โทษที
ครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับ Channel V Thailand Big Breakfast นะครับ by Vita ปรุนสกัดนะครับ เข้มข้นดื่มทุกวันนะได้คุณค่าใยอาหารทุกวันนะฮะ
นะครับผม
แล้วก็ตอนนี้นะครับ <laughs> ครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่กับน้องฝนอยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่งเอ่อก่อนที่จะร้องเพลงอะปกติเราต้องเหมือนว่า warm เสียงยังไงนะมีแล้วมีวิธีการ warm เสียงแล้วแบบผมจะได้เหมือนว่า ตอนผมร้องตามผมจะได้เหมือนว่าเสียงใสๆหน่อยอะไรเงี้ย
พี่ไม่ต้อง warm แล้วมั้งคะพลังเสียงแบบว่า
นะครับ
<laughs> สุดยอดแล้ว
เข้มข้นใช่ไหมฮะ
อืม
ก็จริงๆต้อง warm อะค่ะอย่างจริงๆเช้าๆอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
ค่ะเสียงจะไม่ค่อยออกอะค่ะ
อืม
อืม
จะมาร้องก็กังวลอยู่เหมือนกันต้องแบบรีบตื่นแต่เช้าแล้วก็ วิธีของฝนจะแบบมันอาจจะตลกเลยนะคะจะแบบ
อ่ามามาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามคนเลยครับอ่ะมาเลยครับ
มันจะแบบ
อ๋อมีหน้า เมื่อเช้าผมได้ยินไปแล้วพี่ คือตอนมาถึงเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
น้องฝนน้องฝนเขาจะต้องมา
ค่ะ
sound check ก่อน
อ่า
ไอ้เราก็เห็นฝนร้องอยู่แล้วก็แบบว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงบรึบรึอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยเสียงอะไรนึกว่าน้องฝนเล่น
อันนี้เรื่องจริง
อืม
ๆเรื่องจริงฮะ
ค่ะจะทำทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยจะจะไป
อ๋อ
อืม
แอบแอบทำอะค่ะอายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อืม
มันจะช่วยวอร์มเสียงยืดเส้นเสียงเราได้
ครับ
อะค่ะ
อืม
แบบต้องแบบตั้งแต่
อ๋อต้องไล่ด้วยเป็น
ใช่ค่ะต่อขึ้นมา
โอเคตอนนี้รู้สึกว่าเสียงเสียงค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะครับอ่ะส่วนของวันนี้เอ่อจะมาร้องเพลงอะไรให้เราฟังอะครับ
เข้ากับบรรยากาศเลยค่ะ
ครับผม
ชื่อว่าเพลง Winter Rain นะนะคะ
อืม
ก็เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ แล้วก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
เพลงนี้นี่ก็เป็นเพลงแรกที่ได้ยินในอัลบั้มเลย แล้วก็ชอบมากค่ะ
ครับผม
อยากให้เพื่อนๆลองฟังดูค่ะ
ครับผม ครับเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองอีกหรือเปล่าครับ
ก็ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่า
ไปแอบรักใครมาอีกหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
อ๋อครับ
<laughs> ก็คือแบบอารมณ์เหงาๆอะค่ะ อยู่ที่บ้านแล้วเวลาฝนตกมองออกไปนอกหน้าต่างก็จะรู้สึกอย่างนี้
อ๋อครับ นี่ไง เอ็ม วี ที่ผมว่า
อืม
พอฝนตกเราจะนึกถึง เอ็ม วี
อืม
อ่ะโอเคได้เลยนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเชิญร้องเพลงได้เลยนะครับน้องฝน
ค่ะ
ครั บ
ลมหนาวเดือนธันวาแผ่วเบา